ก็สวัสดีครับเราจะไม่หยุด <laughs> ไม่หยุดถ่ายทอดออกไปแล้วกันนะครับ ในเมื่อเอาใจคนที่เล่นในส่วนที่ไวๆแล้วเนี่ย ไอ้คลิปเนี่ยตีคู่กันมานะครับก็ส่วนที่เอาใจของคนที่อยากจะเล่นเป็นโน้ตเป็นตัวตัวเป็น trick เป็นสำเนียงที่ฟังดูแล้วใช่นะครับสำหรับ แต่ละคนนะครับ ซึ่งแต่ละคนหมายถึงว่าบางคนชอบเร็วบางคนชอบช้าบางคนชอบสำเนียงบางคนชอบ อะไรที่แตกต่างไปบางคนชอบ grooving บางคนชอบตีคอร์ดแบบ neo soul บางคนชอบอะไรหลายๆอย่างนะฮะเดี๋ยวจะพยายามทยอยงัดในสิ่งที่พอจะรู้ออกมาให้นะครับ เอ้าวันนี้มาดูกันในช่วงบ่ายๆนี่นะ เป็นเรื่องของเพลงอมตะเพลงหนึ่งซึ่งผมทำทีไรเนี่ยก็โดนลิขสิทธิ์ตามมาหลอกหลอนทุกทีนะไม่ว่าจะทำอะไรเคยทะเลาะกับ UM ตั้งแต่สมัยอยู่ใน Facebook แล้วนะครับ ถึงขนาดแบบ PM นะฮะผู้จัดการทั่วไปของบริษัท ค่ายยักษ์ใหญ่เนี่ยเมลมาส่วนตัวเลยนะมาคุยกับผม อยู่ตั้ง2เมลนะ <laughs> ตอบโต้ไปโต้มาเพื่อจะขอให้ลบคลิปทิ้งนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดกฎ third party ของ Facebook ในเวลานั้นนะผม น้อยใจ Facebook นะที่ให้เขาสามารถโผล่เข้ามาทำอะไรในสิ่งที่ผมไม่มีความผิดในตรงนั้นได้ ก็เลยปิด Facebook เลยเลิกเลยฮะ ก็ ไม่ทำอะไรเลยตอนนั้นนะครับ YouTube ก็ไม่ทำก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมนะถ้าคลิปของเราได้รับความนิยมเป็นไวรัลอยู่ในขณะนั้นมียอดแชร์วันนึงเป็นพันแชร์เนี่ยไม่ธรรมดานะที่เขาจะดิ้นนะในเวลานั้น เอาลบก็ลบผมก็ไม่ตอบโต้อะไรเขาถามว่ามีเงื่อนไขอะไรไหมมี condition อะไรไหมที่จะตอบโต้กับเรานะครับว่าไม่สมควรที่จะลบคลิปคุณทิ้งนะผมก็เล่นเบสไปด้วยเล่น guitar โซโล่ไปด้วยแค่ part เดียวเท่านั้นเองนะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะผมน้ำตาซึมเลยก็เลิก Facebook มันซะเลยนะ ก็เป็นงั้นไปนะครับเอ้ามาดูกันกับเพลง นี้ นะครับ เอาละผมขอทวนแป๊บหนึ่งตัวเองก็จะจำไม่ค่อยได้ผมไม่ได้เล่นเพราะพรุ่งนี้นี่จะมีงานแล้วนะฮะคงต้องได้เล่นแล้ว เอานะครับดูทีละท่อน ตัวนี้เสียงครึ่งเลยฮะ นะครับ ฟังสำเนียงหัวโน้ตที่เขาเล่นนะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็ สองรอบนะฮะ นะครับ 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 นะครับตรงนี้อย่าเล่นลักษณะอย่างเงี้ยฮะ นะสังเกตว่าเขาจะเล่นดันสายแบบเสียงครึ่งเยอะมากนะฮะ นะครับเอาใหม่นะฮะ ดูไปเรื่อยนะผมก็จะลืมนะ ตรงนี้จะยากนิดหนึ่งฮะ นะครับ นะครับ กลับมาตรงนี้นะ สังเกตตรงนี้นะฮะ มันจะมี นิดๆนะ นะพอได้นะครับ อ้าวสังเกตจากสำเนียงที่เห็นเนี่ยก็คือ นะครับ ตรงนี้มันจะเหมือน <laughs> ทำให้ได้จังหวะนี้มันยากนะฮะ ครับ ไอ้ตรงนิดๆหน่อยๆเนี่ยอยากเหมือนก็ไปฟังให้ดูให้ละเอียดแล้วก็ให้เหมือนแต่แนวหลักโครงหลักๆในการเล่นในการใช้สำเนียงในการใช้ pattern ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะจริงๆเขาเล่นกันเนี่ยเขาจะโยนกันไประหว่าง พี่ น้าแล้วกันฮะน้าวอลส์น้าโจวอลส์กับน้าดอนเฟลเดอร์ฮะ แล้วก็มี ผู้ก่อตั้งวงก็เกรนเฟย์ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็ช่วยกันโซโล่นะหลังๆก็เห็นมีมือ guitar ขึ้นมาช่วยเสริมตอนที่ น้าดอนเฟลเดอร์เนี่ยออกไป พักผ่อนหรืออะไรเนี่ยนะก็เอาสมาชิกคนใหม่มาเล่นก็ได้ดูได้ฟัง ในหลายๆคลิปก็สำหรับคลิปที่เป็นอะคูสติกเนี่ยก็น่าสนใจนะครับซึ่งก็มีเพื่อนผม บางท่านก็เล่นได้เหมือนทีเดียวนะฮะ ก็ อยู่ใน YouTube นี่แหละนะฮะ ไปหาดูได้นะ guitar GT เนี่ยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ใน Facebook กันนานแล้วนะแต่ก็ไม่เคยได้เจอตัวกันนะแต่รู้ว่าบ้านอยู่ตรงไหนอะไรแต่ก็ไม่ได้เคยไปมาหาสู่ แต่ว่าใน Facebook ในกลุ่ม ที่ รวมกลุ่มมาคุยกันก็ สนิทสนมกันระดับหนึ่งทีเดียวนะฮะแซวเล่นกันได้นะครับ ว่าเป็นอดีตมือ guitar ของพี่อู๋ธนาธรนะครับเล่นอยู่ในมิวสิกวิดีโอด้วยนะ น่าจะเป็นน้องเออาจจะน้องผมสักปี2ปีนี่แหละ อาจจะ5ปีนะก็ไม่แน่ประมาณนั้นนะครับก็ฝีมือดีทีเดียวเล่นไวมากนิ้วเรียวฟิ้วเลยนะครับหลายท่านอาจจะคงเคยเห็นนะครับ ขอบคุณมาก เอาไปฝึกกันครับ